วันนี้มาชวนคุยเรื่องซึ่งไม่เข้าท่าที่เราควรเลิกทำครับ ลองดูนะฮะ เลิกทำละทีนี้ละแจ๋วเลย
'Cause I'm really in love with you. When I'm looking pictures of you.
สวัสดีครับ ชีวิตคนเราจะว่าไปแล้ว เห็นจะปฏิเสธกันไม่ได้ว่า หลายอย่างที่เราทำมันก็เข้าท่านำพาสิ่งดีๆให้เราได้พบเจอมากมายนะฮะ แต่ก็มีอีกหลายสิ่งครับที่ทำแล้วไม่เข้าแก๊ปฮะทำให้เราไม่มีความสุขเผลอๆจะทำให้เราเซ็งซะเปล่าๆวันเนี้ยมาลองไล่เรียงกันดูนะฮะว่ามีอะไรที่เราทำแล้วมันไม่เวิร์ก เรื่องแรกเลยก็คือเราควรจะเลิกทำตัวเป็นผู้ตามซะบ้างนะครับ มันควรจะต้องเป็นตัวของตัวเองสิฮะหัดปฏิเสธ say no บ้างเราจะได้เหนื่อยน้อยหน่อยไม่ใช่เออาอะไรก็ครองตำแหน่งเบ้อมตะนิรันดร์การแบบเนี้ยซี่โครงบานเลยสิครับ อันที่สองก็ต้องปฏิวัติหัดเป็นคนกล้าแสดงออกบ้างนะฮะ ขืนเอาแต่อายในเรื่องไม่เป็นเรื่องบางทีก็จะทำให้เราพลาดที่จะได้แสดงออกในสิ่งดีๆหรือว่าพลาดโอกาสที่จะได้รับเหมือนกันดังนั้นต้องพอกันทีกับความเขินอายสังคมที่เขามองมาอย่างเราครับ เรื่องที่สามก็คือเลิกปั้นหน้าปั้นตาฝืนความรู้สึกเสียบ้างนะฮะถ้าเราไม่อยากยิ้มก็ไม่ต้องยิ้มไม่อยากอยู่ก็ไม่ต้องอยู่ออกมาจากที่ที่เราไม่มีความสุขเสียเถอะครับจะทนฝืนอยู่ทำไม รวมไปถึงข้อ4ให้เราเลิกทำในสิ่งที่เราไม่ชอบหรือว่าไม่อยากทำเสียเลยอย่าไปทำครับถ้าเพียงเพื่อให้คนอื่นเขาพึงพอใจเลิกแคร์เขาบ้างได้ป่ะเพราะจะว่าไปบางครั้งเราก็ควรจะแคร์เราบ้าง ไม่ใช่เราแคร์เขาฝ่ายเดียว และข้อที่5ให้เราเลิกสนใจคนส่วนใหญ่ว่าเขาจะมองเรายังไงก็ช่าง ถ้าสนใจนะฮะสนใจคนส่วนน้อยที่เขามีความสำคัญต่อชีวิตเรายังจะดีเสียกว่าแบบว่าสนใจไม่ผิดฝาผิดตัวครับ ข้อ6ก็คือเลิกกลัวกับการอยู่คนเดียว เรื่องแค่นี้เราไม่ตายหรอกฮะรวมถึงกล้าเลิกกับคนที่ไม่ใช่ด้วยไม่ว่าจะเป็นแฟนหรือเพื่อนก็ตามคนที่ไม่ใช่หรือคนที่ไม่โอเนี่ยเขาจะส่งพลังเชิงลบมาให้เราตลอด อันที่7เราก็ควรเลิกคลุกคลีกับสังคมเพียงเพื่อเราจะแสดงไว้ซึ่งหน้าตาหรือว่ารักษาสถานภาพเพียงแค่นั้นเอง <laughs> มันไม่ได้ประโยชน์อะไรหรอกครับ ข้อที่8เราควรเลิกดูถูกตัวเองสักทีอย่าลืมว่าเราเองก็มีคุณค่ามีความสำคัญกับเขาเหมือนกัน แล้วทำไมต้องจ๋องต้องแหย่ด้วยล่ะฮะเรามีศักดิ์ศรีนะครับ ข้อที่9อีกเรื่องหนึ่งก็คือเราไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบกับใครครับให้มันทุกข์ใจซะเปล่าๆคนเรามีจุดเด่นจุดด้อยไม่เหมือนกันหรอกชีวิตใครชีวิตมันจริงไหมฮะ คิดดูสิครับ บางคนเนี่ยมีเงินเป็นล้านแต่มีความสุขสู้คนที่มีเงินหมื่นไม่ได้เคสแบบเนี้ยมีต้องเถไปนะฮะ ดังนั้นถ้าเราเลิกนิสัย9ข้อที่ว่ามาเนี่ยเชื่อว่าชีวิตเราจะหายยุ่งยากลำบากใจเยอะเลยนะครับ โอเคนะฮะ ทุกวันขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต แตงวรสิทธิ์